สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรำเพยพัชร์ หนูจิตรตำแหน่งเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงานสังกัดเรือนจำกลางนครพนม ปฏิบัติหน้าที่ที่เรือนจำจังหวัดยโสธรกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนะคะ ด้วยกระทรวงยุติธรรมของเราได้จัดโครงการ We are Singing นะคะ โดยการประกวดร้องเพลงเราเป็นหนึ่งเดียว หนูก็เลยขออนุญาตเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์และก็กดไลค์กด love ให้หน่อยนะคะ รับชมรับฟังได้เลยค่ะ ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะขอรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ